ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พ่อคะ หนูจะไปสมัครงานที่บริษัทนี้ดีไหมคะ เสียงหวานของดารินเอ่ยถามผู้เป็นบิดา ขณะยื่นใบประกาศรับสมัครงานให้ทรงพลดู เดี๋ยวพ่อลองถามพ่อปู่ดูก่อนนะ ทรงพลตอบลูกสาว ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาพ่อปู่ คนทรงเจ้าประจำตระกูลที่พวกเขาให้ความเคารพนับถือดุจเทพเจ้า พ่อปู่ครับ ดารินจะไปสมัครงานที่บริษัทนี้ดีไหมครับ ทรงพลเอ่ยถามเสียงนอบน้อม ไม่ดี บริษัทนี้มีเจ้ากรรมนายเวรแรง ทำแล้วไม่เจริญ เสียงทุ้มต่ำของคนทรงเจ้าดังมาตามสาย ทำเอาทรงพลหน้าถอดสี ครับพ่อปู่ ทรงพลรับคำก่อนจะวางสาย แล้วหันไปบอกลูกสาว พ่อปู่ว่าไม่ดีนะลูก ไปทำที่อื่นดีกว่า ดารินได้แต่ถอนหายใจ เธอเรียนจบปริญญาโทจากต่างประเทศ กลับมาเมืองไทยก็หวังจะได้ทำงานดีๆ แต่ทุกอย่างต้องมาขึ้นอยู่กับคำทำนายของคนทรงเจ้าที่เธอไม่เคยศรัทธา พ่อคะ หนูว่า ดารินพยายามจะอธิบาย ไม่ต้องพูดมาก ดาริน บังออนผู้เป็นมารดาเอ็ดลูกสาว พ่อปู่ท่านรู้ดีกว่าเรา แต่แม่คะ ไม่มีแต่ ดาริน เชื่อพ่อกับแม่เถอะ ทรงพลพูดตัดบท ดารินได้แต่เก็บความอัดอั้นไว้ในใจ เธอรู้ดีว่าต่อให้เถียงไปก็ไม่มีประโยชน์ พ่อกับแม่ของเธอถูกคนทรงเจ้าล้างสมองจนไม่ลืมหูลืมตา อาสมพ่อปู่ฤาษีตาไฟ ตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าละเมาะ ไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก ที่แห่งนี้เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านที่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์และโชคลาง ภายในอาสม มีรูปปั้นฤาษีตาไฟขนาดใหญ่ ตั้งอยู่กลางห้องโถงใหญ่ ผนังรอบๆ ประดับประดาด้วยภาพวาดและเครื่องรางของขลังนานาชนิด บรรยากาศภายในอาสมเต็มไปด้วยกลิ่นธูปควันและเสียงสวดมนต์ที่ดังก้องอยู่ตลอดเวลา ทรงพลและบางออนเป็นคู่สามีภรรยาที่ศรัทธาในพ่อปู่ฤาษีตาไฟอย่างสุดจิตสุดใจ พวกเขาเดินทางมาที่อาสมแห่งนี้เป็นประจำ เพื่อขอคำปรึกษาและทำนายทายทักจากพ่อปู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือแม้แต่เรื่องความรัก ทั้งคู่เชื่อว่าพ่อปู่ฤาษีตาไฟสามารถช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตได้ พ่อปู่ฤาษีตาไฟบอกเลขเด็ดในงวดนี้ด้วยนะ ทรงพลบอกภรรยาของเขาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น หลังจากกลับจากอาสม บางออนเบิกตากว้างด้วยความดีใจ รีบยกมือท่วมหัว สาธุ ขอให้ได้ขอให้โดน หล่อนพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะหันไปถามสามี แล้วพ่อปู่บอกอะไรอีกไหมคะ ท่านบอกว่าให้รีบไปซื้อนะ ก่อนที่เลขจะดังแล้วหาซื้อไม่ได้ ทรงพลตอบ ทั้งคู่รีบเดินทางไปที่แผงขายลอตเตอรี่ในตลาด และซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขท้ายที่พ่อปู่ฤาษีตาไฟบอกมา พวกเขากลับบ้านด้วยความหวังจะถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้ ในที่สุดวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มาถึง ทรงพลและบางออนต่างลุ้นระทึกอยู่หน้าจอโทรทัศน์ หัวใจของพวกเขาเต้นรัวราวกับกลองศึก และแล้วความฝันของพวกเขาก็เป็นจริง เมื่อเลขท้ายที่ซื้อปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ทั้งคู่ดีใจจนเนื้อเต้น พวกเขากอดกันและร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มปิติ เราถูกรางวัลที่หนึ่ง เราถูกรางวัลที่หนึ่ง ทรงพลตะโกนด้วยความดีใจ ขอบคุณพ่อปู่ฤาษีตาไฟ ขอบคุณพ่อปู่ฤาษีตาไฟ บางออนพนมมือขึ้นไหว้ด้วยความเคารพ หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง ทรงพลและบางออนได้นำเงินรางวัลส่วนหนึ่งไปสร้างอาสมพ่อปู่ฤาษีตาไฟหลังใหม่ ที่ใหญ่โตและสวยงามกว่าเดิม อาสมใหม่นี้มีห้องโถงใหญ่ที่กว้างขวางโอ่อ่า และมีรูปปั้นพ่อปู่ฤาษีตาไฟที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์ นอกจากนี้พวกเขายังซื้อรถยนต์คันใหม่ให้พ่อปู่ด้วย แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ทรงพลเข้าไปหาพ่อปู่เหมือนเช่นที่เคยทำมา พ่อปู่ก็แนะนำให้ทรงพลร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนที่รู้จัก ทรงพลไม่รอช้า ตัดสินใจทำตามคำแนะนำของพ่อปู่โดยไม่คิดอะไร แต่ก็ไม่วาย สอบถามเพื่อความมั่นใจ พ่อปู่ครับ ถ้าผมร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนนี้จะดีแน่ใช่ไหมครับ ทรงพลนั่งคุกเข่าพนมมือตรงหน้าคนทรงเจ้าที่นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่บนแท่นสูง ดี ทำแล้วรวย สาธุ สาธุ ทรงพลยกมือไหว้ขอบคุณพ่อปู่ ก่อนจะเดินออกจากอาสมไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่แล้วธุรกิจที่ทรงพลลงทุนกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า เขาถูกโกงเงินจนหมดตัว ทรงพลเสียใจมาก แต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่นในพ่อปู่ฤาษีตาไฟ เขาคิดว่าพ่อปู่คงมีเหตุผลที่ทำให้ธุรกิจของเขาล้มเหลว เขาจึงกลับไปหาพ่อปู่ฤาษีตาไฟอีกครั้งเพื่อขอคำแนะนำ พ่อปู่ครับ ผมทำตามที่พ่อปู่บอกทุกอย่าง แต่ทำไมธุรกิจของผมถึงล้มเหลว ทรงพลถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พ่อปู่ฤาษีตาไฟตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย บางครั้ง โชคชะตาก็พลิกผันได้ เจ้าต้องทำใจยอมรับ และเดินหน้าต่อไป ทรงพลกลับบ้านด้วยความผิดหวังและสับสน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อปู่ฤาษีตาไฟถึงพูดเช่นนั้น ในเมื่อตอนนี้เขาแทบจะหมดตัวแล้ว พ่อปู่ครับ ผมจัดการเรื่องเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มร่างท้วมในชุดสูทราคาแพง พูดกับคนทรงเจ้าด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ดีมากไอ้สมชาย คนทรงเจ้าตอบรับพลางลูบเคราตัวเองอย่างพึงพอใจ เงินที่ได้มาแบ่งกันคนละครึ่งตามที่ตกลงกันไว้ ครับพ่อปู่ สมชายรับคำก่อนจะหยิบกระเป๋าเอกสารใบโตขึ้นมาวางบนโต๊ะ นี่ครับ ส่วนแบ่งของพ่อปู่ คนทรงเจ้าเปิดกระเป๋าออก ดวงตาเป็นประกายเมื่อเห็นเงินสดจำนวนมหาศาลที่อยู่ข้างใน ยอดเยี่ยมมากไอ้สมชาย เขาหัวเราะอย่างอารมณ์ดี เจ้าทำได้ดีกว่าที่ข้าคาดไว้เสียอีก ก็พ่อปู่ให้ข้อมูลผมมาดีนี่ครับ สมชายประจบประแจง ฮึฮึ คนทรงเจ้าแสยะยิ้ม ไอ้ทรงพลมันโง่เองที่หลงเชื่อข้าและเจ้าจนหมดตัว ครับพ่อปู่ สมชายพยักหน้าเห็นด้วย มันเชื่อคนง่ายซะจริงๆ ความขัดแย้งระหว่างดารินกับพ่อแม่ของเธอรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดารินพยายามโน้มน้าวให้พ่อแม่ของเธอเลิกเชื่อพ่อปู่ฤาษีตาไฟ พ่อกับแม่จะเชื่อคนทรงเจ้าไปถึงไหนคะ ดารินถามพ่อแม่ของเธอด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ หนูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก หนูเชื่อว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองมากกว่า ดาริน อย่าพูดจาไม่ดีกับพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะ บังออนดุลูกสาวของเธอ ท่านช่วยเราไว้หลายครั้งแล้ว แต่ท่านก็ทำให้เราหมดตัวด้วยนะคะ ดารินเถียงกลับ ถ้าพ่อไม่เชื่อเขา เราคงไม่ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ แต่ถึงดารินจะพูดอะไรไปเท่าไหร่ พ่อแม่ของเธอก็ยังเชื่อมั่นในพ่อปู่อยู่ดี พ่อปู่ฤาษีตาไฟแนะนำให้ทรงพลบวชเพื่อหนีปัญหาที่กำลังรุมเร้า ทรงพลเห็นด้วย เขาคิดว่าการบวชอาจจะช่วยให้เขาพบทางออกในชีวิตได้ เขาหวังว่าการบวชจะช่วยให้เขาสงบสติอารมณ์และหาหนทางแก้ไขปัญหาได้ ทรงพลตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ เขาออกจากบ้านไปจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ปล่อยให้บังออนและดารินต้องเผชิญหน้ากับปัญหาทางการเงินเพียงลำพัง ขณะที่ทรงพลกำลังบวชอยู่ที่วัด เขาก็ได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง พระอาจารย์รูปนี้สอนให้ทรงพลรู้จักการปล่อยวางและการยอมรับความจริง ทำไมถึงมาบวชล่ะ พระอาจารย์ถามทรงพลที่เพิ่งเข้ามาบวชใหม่ ผมหมดตัวครับพระอาจารย์ ทรงพลตอบเสียงเศร้า หมดตัวเพราะอะไร ผมร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนคนหนึ่ง แล้วก็ถูกโกงครับ แล้วทำไมโยมถึงถูกโกง ผม ทรงพลนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ผมไม่รู้ครับพระอาจารย์ รู้ไหมว่าไม่มีใครมากำหนดหรือรู้ชะตาชีวิตของเราได้ นอกจากตัวเราเอง เราเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง ต้องเชื่อผลแห่งกรรม ว่าทำกรรมเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น อาตมาอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ถ้าเราคิดดี พูดดี ทำดีแล้ว เราไม่ต้องไปถามหาผลจากใคร เพราะเหตุที่เราสร้างมาดีแล้วนั่นเอง ทรงพลเริ่มเข้าใจว่าเขาไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ และบางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดที่เขาทำได้คือการยอมรับความจริงและเดินหน้าต่อไป บังออนและดาริน พยายามทุกวิถีทางเพื่อกอบกู้สถานการณ์ทางการเงินของครอบครัว แต่ก็ไม่เป็นผล ในที่สุดธุรกิจของพวกเขาก็ล้มละลาย บังออนและดารินต้องขายบ้านและรถยนต์เพื่อใช้หนี้ ดารินเสียใจมากที่ครอบครัวของเธอต้องแตกสลาย เธอโทษพ่อของเธอที่เชื่อคำทำนายของพ่อปู่ฤาษีตาไฟมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็เข้าใจว่าพ่อของเธอทำไปเพราะความหวังดี เธอจึงให้อภัยพ่อของเธอ ดารินและบังออนเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความยากลำบาก ส่วนทรงพลหลังจากบวชอยู่ได้ระยะหนึ่ง เขาก็ตัดสินใจลาสิกขาและกลับมาอยู่กับครอบครัว เขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากความผิดพลาดในอดีต พ่อคะ พ่อกลับมาแล้วเหรอคะ ดารินดีใจที่เห็นทรงพลกลับมา พ่อขอโทษนะลูก ทรงพลเอ่ยกับลูกสาวด้วยความรู้สึกผิด พ่อไม่ต้องขอโทษหนูหรอกค่ะ ดารินจับมือบิดาไว้ พ่อผิดเอง พ่อหลงเชื่อคนอื่นจนทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อน ไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะลูก ทรงพลโผเข้ากอดลูกสาว น้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลรินอาบแก้ม และเขาคิดว่ามีบางอย่างที่เขาต้องจัดการให้เสร็จ ไม่อย่างนั้นเขาคงนอนตายตาไม่หลับ ณ อาสมหลวงปู่ฤาษีตาไฟ พ่อปู่ครับ ตำรวจมาครับ ลูกศิษย์คนสนิทวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกคนทรงเจ้า ตำรวจ คนทรงเจ้าตกใจ ตำรวจมาทำไม ผมไม่รู้ครับพ่อปู่ ไปดูซิว่าตำรวจมาทำไม คนทรงเจ้าสั่ง ลูกศิษย์รีบวิ่งออกไปดู ไม่นาน ลูกศิษย์ก็วิ่งกลับมา พ่อปู่ ตำรวจมาจับพ่อปู่ครับ จับข้า คนทรงเจ้าหน้าถอดสี จับข้าข้อหาอะไร ผมไม่รู้ครับพ่อปู่ ทรงพลก้าวเข้ามาในสำนักคนทรงเจ้าพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาว่า ข้อหาหลอกลวงฉ้อฉลและต้มตุ๋นประชาชนไงล่ะครับพ่อปู่ แล้วตำรวจก็พาตัวของพ่อปู่และเหล่าลูกสมุนไป อีกไม่นานสำนักนี้ก็คงถูกปิด คนทั่วไปก็จะได้ตาสว่างสักที ว่าคนทรงเจ้าคนนี้นั้น แท้จริงก็คือ สิบแปดมงกุฎดีๆนี่เอง